เบิ่งเด้อพี่น้องไปเรียนถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่ง
อย่างเขาว่าบ้าครับรู้สึก
ย้านเขาหาแมวหาเอาแมวหากินนั่นติ
บ่นี่เราเฮ็ดภารกิจนี่
ไส
ภารกิจนี่แหละทุกคน
อยู่ไสล่ะบ่เห็น ถ่ายโลดได้เงินถ่ายเฮ็ดโลดนี่เขาเอิ้นว่าเรา
ถ่ายบ่แล้วก็เฮาบ่พร้อมบ่เป็นแบบวิดีโอคอลนี่สิ
นี่แหล้วเราก็เว้าวิดีโอจั่งซี้ล่ะนี่ วิดีโอ
ถ่ายที่บ่บอกก็ได้
โอ๊ยบ่เว้าก็บ่ได้แหล้วเนาะก็พากย์ไปนำจั่งซี้ล่ะเนาะ
ว่าพี่น้องเคยเห็น
ถ่ายจั่งซี้แหล้ว อือ ข้อยก็สวัสดีค่ะจั่งซี้แหล้ว ถ่ายคลิปบรรยากาศ
ผมก็เฮ็ดรู้นี่นะ
บรรยากาศกรุงเทพมหานครพี่น้อง เบิ่งตึกทางพี้เก่าเก่าเดะ พู้นน่ะ ตึกรามบ้านช่องทางพี้บ่ค่อยมีคนอันนั้นเนาะ
ว่ามันเป็นการ เรียงแบบ
ให้คนมา
อิสระ
อั่น อั่น เที่ยวเมืองไทยนั่นตั่ว นำคลิปออกสู่สายตาประชาชน
ว่ามันเป็นแบบ
ทั่วโลก
เฮ็ดให้เป็นคนเป็นประสาทนะ
อือ บ่เป็นดอกว่าเว้า เป็นได้เขาเฮ็ดออกทั่วโลก
นี่มันมีเจ้าไทยเจ้าเขาลงโซเชียล
โอ๊ย ข้อยลงประจำ ข้อยไลฟ์สดเขาเอาหน้าสดตั้งแต่มื้อที่แรกพู้น ข้อยได้จั่งค่อยสิปิดบังหน้า ข้อยเอาหน้าข้อยลงประจำอยู่ ข้อยไลฟ์สดคุมื้อ ข้อยไลฟ์มื้อละจักว่าจักเที่ยจนเขาเอิ้น อั่น อั่น เจ้าแม่ไลฟ์สดพู้นนะ ข้อยไลฟ์สดดู๋กะด้อ มื้อหนึ่งข้อยไลฟ์จักว่าจักชั่วโมง
นะโซเชียล
ข้อยไลฟ์คุมื้อ ข้อยมื้อใดข้อยบ่ไลฟ์บ่มีจักเที่ย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาข้อยก็ไลฟ์โลด ไลฟ์สดคุมื้อ
รถติดไปทางนี้
อันนี้วัดหยังนะ วัด
ติดติดติด
อ มัตนิกายาราม
นี่ท้ายรถติดนี่เขาเบิ่งนั่น
ฮะ
ท้ายรถติดนี่เขาเบิ่งนั่น
เบิ่งบรรยากาศรถติดเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่
อืม
พอค่ำมาแลงมาบรรยากาศรถติดพู้นน่ะ
เออท้ายเขาเบิ่งนะ
ผู้ใดอยากมา อั่น อั่น เมืองไทยก็มาเบิ่งรถติดเด้อพี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดเมืองไทยก็มาเบิ่งบรรยากาศ
ขากลับบ้านตอนเย็นเลย
นี่
สี่โมงเย็นบอกเลยบอกเวลานะ
อันนี้ตอน
สี่โมงเย็นเวลา สี่โมงยี่สิบสี่ยี่สิบห้านาที
สี่โมงยี่สิบห้านาทีแล้วติ
รถติด
อืม โอ๊ยเข้ากรุงเทพอยู่สะพานควายแฮ่งติดคักกว่านี้พู้น
ฝนก็ ฝนก็ฝนก็จะตกนี่บอกเขานะ
พู้นมืดอื้อคื้อมาแล้วพี่น้องฝนสิตก
อืม ฝนตกน้ำท่วมแล้ว บรรยากาศประเทศไทย
เบิ่งบรรยากาศ ฟ้ามืด
เจ้าก็ไปอยู่บ้านเจ้าก็ท้ายแถวบ้านเลยตัว แถวพูดคอยร่วมหนึ่ง ท้ายเลย เออตรงง่ายเลย
ข้อยไปข้อยก็ไปถ่ายอยู่ ข้อยไปถ่ายอยู่ ข้อยก็ไปถ่ายอยู่เดะ ข้อยถ่ายฮอดนาข้อยถ่ายฮอดหม้องหั้นหม้องนี้ ถ่ายเบิดซุหม้อง ถ่ายออกเบิด ไปอยู่ลพบุรีข้อยก็ถ่ายออกเรือนชานศาลสร้างข้อยถ่ายออกเบิดนั่นล่ะเข้าไปเบิ่งคลิปข้อยเด้อคันนั่นเห็นเบิดซุแนวล่ะเห็น เออ นี่ข้อยอยากได้รถแบบนี้ล่ะไปขี่นี่รถน้อยน้อยคันน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะเขาเอิ้นรถอิหยังน้อนี่เนาะ
ไฟฟ้า
คือดีแท้
อืม
จักบาทน้อนี่นะแพงบ่น้อ
มันจะได้รถเจ้ามีถึงเงิน
ฮะ
มีถึงเงินเนาะบ่เกินสองสามพัน
แม่นบ่ล่ะ
อืม
รถอัน
ชาร์จไฟฟ้าชาร์จไฟอยู่เรือนน่ะเสียบขี่รถได้บ่
อืม
แต่ว่าเจ้าจะขี่ไปไกลมันเบิดมีหม้องระยะไฟมันไปกลับมาได้นั่นน่ะ
โอ้ แบบนั้นก็บ่เข้าท่าอีกแล้วเนาะ
เออแต่แบตเตอรี่แบตเตอรี่มันเหลือก็ใช้ได้ใช้ได้ไกล
อันนั้นเขาเจ้าเอิ้นรถไฟฟ้าข้อยก็ย้านมันนั่นแบบเขาเที่ย อั่นไฟดับ อั่นหรือว่า อั่นฝนตกหลายไฟบ่มาจั่งซี้แหมมันเฮ็ดจั่งใดค่อยสิรถสิแล่นได้มันคือรถน้ำมันเดะข้อยละคิดยากนำอยู่นี่ป๊าดเบิ่งพี่น้องตึก เอ้า อั่นเปิดปิดปิดกระจกแหมฝนเข้ามาแล้ว
อ๋อเจ้าตกลงบ่
จักแหล้วข้อยเห็นมันอ้าอยู่จั่งซี้เนาะข้อยก็หัวแต่บอกเจ้า
เที่ยงเอา หมายถึงว่าจบปิดไว้
เบิ่งดูพี่น้องตึกอิหยังจั่งค่อยมนดีอุบาทว์แท้เนาะ ตอนนั้นเขาสิเอา อั่น อั่นเรือนจั่งซี้ล่ะไปขายข้อยน่ะ
ฮะ
ตอนนั้นนี่นี่เรือนทรงไทยจั่งซี้
ใช่
นี่เรือนทรงไทยจั่งซี้เขาว่าสิขายให้ข้อยตอนนั้นตั้งแต่หลายปีคืนหลังแล้วเขาสิ
บ่แพงเด้สิเป็นมื้อเป็น
อั่นเขาสิขายให้ข้อยสามพันหนึ่งตอนนั้น
โอ้พอซื้อนะสามพันเนาะ
เออข้อยละ อั่นฮอดตั้งแต่บ่เอาช่วงนั้นแหมข้อยไปถามลูกข้อยแล้วลูกข้อยว่าไม่รู้จะเอามาตั้งตรงไหนแม่เกะกะพะนะข้อยเลยบ่เอาซ้ำนะข้อยเลยซื้อตั้งแต่
โอ้ยจะมีหม้องว่างก็ฟังในบ้านในบ้านเราเด้
อั่นข้อยเลยเตียง อั่นข้อยเลยซื้อแต่เตียงช่วยเขาเจ้า เขาเจ้าสิม้างเรือนใหม่แล้วเขาเจ้าสิ อั่น ยก ยกหนีเขาเจ้าสิขายถูกถูกให้ข้อยแหม
อ๋อ
ข้อยมาถามลูกข้อยแล้วลูกข้อยบ่เอาแหมข้อยเลยบ่ได้เอาซ้ำ
เขาเอาของเก่าคนบ่สิว่า
เออข้อยเลยเอาแต่เตียงนั่นเดะข้อยบัดเตียงข้อยเอาอยู่เตียงเขาขายให้ข้อย
ไปอยู่บ้านนอกเรานั่นบ่
สามพันอยู่ในเมืองลพบุรีเรือนข้อยอยู่ในเมืองลพบุรีแหม
อ๋อก็ใช้ได้เนาะที่เรา
เออเรือนข้อยมี อั่น อั่นข้อยซื้อ อั่น ซื้อบ้านไว้อยู่ลพบุรีหลังหนึ่งเรือนข้อยอยู่พู้น
บ่แต่ว่าเรามีที่หม้องว่างได้เราพอซื้อได้เนาะ
อือข้อยว่าสิเอาไปวางลูกข้อยก็บ่ให้ อั่น ซื้อบ่ให้วางแหมข้อยเลยบ่ได้ซ้ำ
ไว้นั่งเล่นกินข้าวกันนั่นแหล้วคุยกันนั่นน่ะ
อืมข้อยเลยว่าบ่ซั้นก็เอาไปไว้บ้านไร่บ่ลูกว่าซั้นดอกก็บ่บัดนั้นเอาไปทำไมคนไม่อยู่นู่นนี่นั่นอีกโอ๊ยข้อยเลยบ่ได้หยังจักแนว
ลูกลูกลูกเจ้าบ่บ่ทันสมัยเด้อ
บ่บ่ลูกข้อยบ่เอาอิหยังจักอย่างอะ
ซื้อแล้วต้องบ่ต้องถามเขาดอกเนาะแม่พอใจซื้อ <laughs> ลูกจะว่าไง
เอาตั้งแต่อันนั้นข้อยก็ขนของข้อยไปถิ้มแหมข้อยยังนายโอ้ที่นอนหมอนมุ้งข้อย อั่นข้อยว่า
แต่ว่าลูกเจ้าบ่สเปก
อืมโทรศัพท์เนาะเบิ่งพี่น้องลมลมพู้นน่ะ
ฮัลโหล อันนี้ก็ เออครับอยู่เนี่ยอยู่แถวไอ้พระรามเจ็ดเนี่ย วันเข้าไป วันเข้าไปสภารับผู้โดยสารอยู่ในสภาสองเที่ยงวัน เอิ้นแรกแรกกูไปรับ ตอนแรก เออกูอยู่บางพลัดกูเลย นึกว่าไปส่งไอ้นครชัยศรีบ่แม่น ส่งแถวใกล้ๆนี่ นครชัยศรีแถวใกล้แถว
อืมพี่น้อง
แถวเกียรติกายนี่โอ้ยหาเลยว่ะ รอบสองเลยไปส่งแถวไอ้
อันนี้อิหยังน้อนี่เนาะ
สะพานเจษฎา
อันนี้
ครับอยู่สองเที่ยวันรับรายงานวัน
บ่แม่นโรงเรียนบ่นี่นะอันนี้โรงเรียนติค่ะ
เขาไปในสะพานนะวัน
อันนี้ก็สิแม่นโรงเรียนนั่นล่ะมั้ง อ้าฝนตกแล้วบัดนี้
อยู่ไสเนี่ย อ๋อคุณว่าอยู่คอนโด หารถกลับบ่ ฝนตกอยู่กรุงเทพ
ฝนตกฝนตก
กลับเมื่อใดล่ะ
บรรยากาศฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง
ไปอยู่บ้านตาสอนบ่
อืมฝนตก
ไม่ออกไปบ้านบ่
อืมพี่น้องฝนตก
อืม
เบิ่งบรรยากาศฝนตก
ฮะ อืม
ฝนตก
เงินเดือนสองหมื่นตัวอย่างยัง เออแต่ของใส่จักหมื่นมา
ฝนตก
โลกจักหมื่นหนึ่งเพราะเมียจักหมื่นหนึ่ง
ฝนตกฝนตกพี่น้อง
มีเส้นเรา อืม เออ โอ้ยต้องเงินเงินเดือนห้าหมื่นแล้วก็จะได้
อันนี้อิหยังน้อนี่เนาะ อันนี้เจดีย์อิหยังน้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดคือบ่รู้จักเนาะ
อืม นี่ได้ติด ได้ติดแบล็คลิสต์หยังบ่มึง
โอ้เบิ่ง เจดีย์สอง
ได้ติดแบล็คลิสต์หยังบ่สนอก
เจดีย์คืองามแท้พี่น้องเบิ่งเจดีย์อิหยัง
เออสิบอกไปเอารถมาแล่นแท็กซี่ว่า หารายได้พิเศษ ดาวห้าพันครับระยะกับหมื่นหนึ่งสองหมื่นนี่แหละเจ็ดเป็นเขียวเหลืองอืมดาวดาวยังต่ำบ่เกินห้าพัน
อันนี้อิหยังน้อนี่เนาะพี่น้องเบิ่งนะ
แล้วก็จอดตรงไหนมันเขาอยู่จอดนั่นแหล้ว
อันนี้อิหยังนี่อาคารสวัสดิการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม ไม่ไม่ได้เรียนรถกับพักแท็กซี่
โอ้ กระทรวงกลาโหมพะนะพี่น้อง
ได้กินปลาไหลหรอก
อืมเบิ่งอันนั้นเจดีย์เป็นโดมขึ้นสูงสูงงามงามพี่น้อง
พอให้ใบมาว่านก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไป
เบิ่งนะ มันมีเซเว่นนำ
เอารถไปเฮ็ดเกียร์อยู่ แถวสามสางเขา
โอ้เซเว่นนี่มีอยู่คุหม้องว่าโลดเนาะพี่น้องเนาะขนาดอยู่ในอันนี้ในอั่นกระทรวงกลาโหมก็มีเบิ่งว่าแม่นน้ำสิท่วมแล้วติบัดนะ
เอาไปปิวมาแจกให้ยังว่า บ่เอาอยู่ออกออกอยู่ศูนย์โตโยต้าเลย
น้ำสิท่วมแล้วพี่น้องเบิ่งนะ
อืม
โอ้ยน้ำสิท่วมแล้วเบิ่งนะ
ศูนย์โตโยต้ามันมาแจกให้มัน
อันนี้คลิปสิยาวไปบ่เดือนขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ค่ะ
แหม
สวัสดีค่ะ